คุณวีรยุทธแบนราชามุ้งจีบสุดยอดนวัตกรรมป้องกันยุงเข้ารับรางวัลเณศไอยรา เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย จัดงานเพลสอวอร์ด 2022 เณศไอยรา เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กร นักธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบกิจสื่อสารมวลชนในทุกแขนง ที่ดำรงตนประกอบหน้าที่การงาน จนประสบความสำเร็จ รวมทั้งปฏิบัติตนอันเป็นประโยชน์ที่ดี จนเป็นที่ยอมรับของสังคมและประเทศชาติ ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ โดยบุคคลองค์กรนักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลเณศไอยรา ในสาขาผู้ส่งเสริมธุรกิจ และอุตสาหกรรมดีเด่น คือคุณวีรยุทธลูกอิน ห้างหุ้นส่วนจำกัดราชามุ้งจีบแบนราชามุ้งจีบ นวัตกรรมป้องกันยุง เพื่อชีวิตของทุกคนในครอบครัว
ครับสวัสดีครับผมวีรยุทธลูกอินนะครับจากหจก.ราชามุ้งจีบนะครับก็นวัตกรรมเพื่อชีวิตของทุกคนในครอบครัวนะครับก็รู้สึกดีใจฮะวันนี้อีกหนึ่งรางวัลนะครับที่เราได้รับนะครับก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับ ทางหจก.ราชามุ้งจีบเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งเราก็หลังจากที่เราทำธุรกิจเราก็ทำ CSR และหันมาดูแลสังคมนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบในการทำความดีต่างๆนะครับจนได้รับรางวัลนี้มานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับในส่วนของการตลาดของราชามุ้งจีบนะครับก็อย่างที่บอกฮะแตกต่างจึงเติบโตนะครับเราต้องคิดคอนเซปต์อะไรต่างๆนะครับเพื่อเราจะเติบโตข้างหน้าภายใต้สถานการณ์โควิดณปัจจุบันนะครับเราก็พยายามจะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางภาครัฐบอก work from home ก็ทำให้คนมาใส่ใจดูแลบ้านมากขึ้นนะครับก็ทำให้ยอดขายเราสูงขึ้นจาก ภาวะปกตินะครับ ก็ต้องขอบคุณโควิดอีกทีหนึ่งนะครับที่ทำให้คนอยู่บ้านแล้วก็หันมาดูแล บ้านตกแต่งบ้านนะฮะติดมุ้งจีบนะฮะอะไรต่างๆนะครับทำให้ดีขึ้นซึ่งในการตลาดภายในเหลืออีก6เดือนหน้าเนี่ยนะครับ ช่วงไตรมาส ต่อไปเนี่ยนะครับเราก็วางกลยุทธ์ว่าเราวางเป้านะครับเพื่อที่จะ ไปทำตลาดที่มีเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ ที่พม่านะครับก็มีส่งออกไปนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณหลายๆบริษัทนะครับที่ไปรับก่อสร้างอยู่ทางนู้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช.การช่างก็ดีอะไรต่างๆก็ดีที่สั่งมุ้งเรานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ซึ่ง ภายในสิ้นปีนี้นะครับเราคิดว่านะครับค่าทางการตลาดของเราจะสูงขึ้นมากกว่าปีที่แล้วครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
นะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ Facebook นะครับ มุ้งจีบมุ้งม้วน .com แล้วก็Facebook ที่ราชามุ้งจีบ .com นะครับก็ได้เช่นกันนะครับหรือที่เบอร์ติดต่อผมนะครับที่ 081 172 0320 กราบขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ